ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวดีมโนคำ ชื่อเล่นชื่อว่าใบบัวค่ะ มาจากโรงเรียนสามชันลำปาง ตอนนี้หนูอยู่ชั้นป.4 ค่ะ
วันนี้หนูมาทำอะไรลูกวันนี้หนูรับหน้าที่อะไรคะ
วันนี้หนูมารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อนะคะเดี๋ยวช่วงรอสักครู่เนาะ เมื่อกี้เราจะตอบคำถามใช่ไหมคะว่ารถม้า มีกี่ซี่ล้อรถม้ามีซี่รถม้ากี่ซี่ อ่ะ เล่าได้เลยค่ะ
ล้อรถข้างหน้ามี 12 ซี่ แล้วก็ล้อรถข้างหลังมี 14 ซี่ค่ะ
หนูรู้ได้ยังไงคะหนูรู้ได้ยังไง
ไปนับค่ะ
หนูไปนั่ง แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะไปนั่งรถม้า
สนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใบบัวไม่ได้นั่งรถม้ามานานมากค่ะ วันนี้ไปนั่งรถม้ามาก็รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ
วันนี้หนูได้ไปนั่งรถม้าด้วยไหมลูก
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากๆเลยค่ะ หนูไม่ได้นั่งมาประมาณ2-3 ปีเลยค่ะ
แสดงว่าก็ไปนั่งเคยได้นั่งแล้วใช่ไหมคะ
เคยค่ะ
น้องลิลลี่กับน้องใบบัวนะคะวันนี้เป็น2พิธีกร อาสาสมัครนะคะมาเป็นผู้ดำเนินรายการของกิจกรรมวันนี้นะคะ
ขอเข้าสู่ช่วงลำดับพิธีการเลยนะคะ ลำดับแรก ขอเชิญแม่เบ้ารัตนพรแก้วคำ กล่าววัตถุประสงค์การจัดงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ
วันนี้แม่เบ้าก็มีความภูมิใจนะคะ เรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางค่ะ วันนี้แม่เบ้าก็มีความภูมิใจทั้งหมดเลยนะคะว่าน้องๆเยาวชนได้มาทำงานร่วมกับแม่เบ้า เราก็เอาน้องๆที่มีอยู่ในจังหวัดลำปาง และ ใช้วิธีคุณธรรมนำความดีนะคะ ก็เสื้อผ้ามีอยู่ในตู้ให้ใส่มานะคะ มีวินัยน้องๆทุกคนมีวินัยในการร่วมกิจกรรมอยู่แล้วนะคะ สุจริตมาด้วยจิตอาสา ช่วยกัน แม่เบ้าคนละไม้ละมือนะคะ จิตอาสาและกตัญญูต่อบ้านเกิด ซึ่งวันนี้เราได้สนับสนุนรถม้าลำปางในฤดูฝนนะคะ สิ่งเหล่านี้เราก็ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชนคนลำปาง และก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สื่อสร้างสรรค์ เพื่อจะให้ตัวเองเปลี่ยนเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ลูกๆสามารถแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางว่ารถม้าลำปางมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็สามารถแนะนำชาวต่างชาติ หรือชาวต่างจังหวัดให้มาเที่ยวจังหวัดลำปางได้ มากๆนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของกลุ่มนุ่งซิ่นปากันแอว ที่ได้จดแจ้งไว้กับทางสำนักงานวัฒนธรรมนะคะว่า เราเป็นเครือข่ายผ้าซิ่นนะคะ แล้วเราก็จะรณรงค์นุ่งผ้าไทยใส่ผ้าซิ่น เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดที่จะมาส่งต่อให้กับลูกๆนะคะ ตอนนี้เรามีคนส่งต่อและคนรับเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน 43 ท่านนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็ 11 สถาบันนะคะ ที่มาร่วมกันทั้งหมด มีทั้งประถมระดับประถมมัธยม มหาวิทยาลัยนะคะ อุดมศึกษาแล้วก็พี่ๆที่ทำงาน อย่างเช่นน้องออมเป็นสารถี แต่ว่าอายุ 24 นะคะ เยาวชนนี่จะไม่เกิน 25 นะคะ ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ก็คือน้องๆที่ไม่เกินอายุ 25 ค่ะ ตามหลักของเยาวชนของชาตินะคะ ซึ่งแม่เบ้าก็มองเห็นว่าตอนนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วนะคะ ท่านวัฒนธรรมว่าได้ส่งต่อให้น้องๆแล้วเรื่องผ้าไทยนะคะ อนุรักษ์วันนี้เราได้ไปท่องเที่ยว เราได้ใช้ผ้าไทยเชื่อมต่อในการท่องเที่ยวสามารถประชาสัมพันธ์ให้กับ ทุกๆท่านที่จะได้มาเที่ยวในจังหวัดลำปาง เพื่อสร้างรายได้ให้กับสารถีรถม้า
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ดร.ทัศนี ดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ได้กล่าวเปิดงานค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้มีความ ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจน้องทั้งสองคนนะเจ้าเก่งมากๆเลยนะเจ้าก็จะเห็นว่าคำว่าวัฒนธรรมเนี่ยมัน ฝังอยู่ใน จิตใจต้องจิตใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้คำว่าจิตวิญญาณนะเจ้าจิตวิญญาณของคนไทย คนที่เกิดมาเป็นคนไทยทุกคนนะเจ้าอยากจะส่งต่อให้กับลูกๆหลานๆแล้วก็เด็กเยาวชนทั่วประเทศนะเจ้าคือเป็นทั้งคนดีแล้วก็คนเก่งแล้วก็คนมีคุณภาพนะเจ้าแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจของวัฒนธรรมจังหวัดนะเจ้าที่มาเห็นกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็งในกลุ่มนะเจ้าโดยมีตังพี่เบ้านะเจ้าเป็นประธานกลุ่มที่จดแจ้งเป็นเครือข่ายหนึ่งนะเจ้าของสภาวัฒนธรรมจังหวัด ลำปางนะเจ้าก็คือกลุ่มนุ่งสิ้นปากันแอลนะเจ้าแล้วกลุ่มนุ่งสิ้นปากันแอลเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งอย่างใดก็คือพยายามที่จะส่งเสริมทั้งสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดแล้วตอนนี้เป็นวิสัยทัศน์ของกระทรวงวัฒนธรรมเป็นมุดหมายที่ทาง ผู้นำต้องบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกำลังฮื้อบุคลากร ที่เป็นบุคลากรกำลังคนของกระทรวงวัฒนธรรม ทำอย่างใดก็คือพยายามที่จะปรับ กระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจ ท่านก็มองว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ให้ คนอยู่ในพื้นที่เนี่ยมีความสุขอย่างเดียวในเชิงจิตใจหรือว่าเชิงที่จะเป็นในมิติของสังคมอย่างเดียวบ่ได้ ต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ต้องทำอย่างใดก็ได้ให้ เกิดรายได้ในพื้นที่นะเจ้า ท่านก็เลยวางไว้ว่าบทบาทสำคัญของกระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้เรากำลังจะก้าวสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจนะเจ้า ก็เป็นที่น่ายินดี เพราะว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นกระทรวงหนึ่งที่เราจะขับเคลื่อนร่วมกับเครือข่ายทุกๆเครือข่ายในพื้นที่ ขอให้น้องๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะเจ้าปรบมือให้พี่เบ้านะเจ้า เพราะว่าพี่เบ้าเนี่ยเป็น ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบนะเจ้า ขอบพระคุณพี่เบ้าฮู้จักเครือข่าย แล้วก็การทำงานที่จะประสบผลสำเร็จได้เนี่ย เดินคนเดียวมันเดินไปได้เจ้า ต้องไปเป็นทีม แล้วก็กำลังคนที่จะทำงานให้ภาครัฐประสบความสำเร็จ แล้วก็ไปสู่มุดหมาย หรือว่าตามวัตถุประสงค์ที่ทาง กระทรวงหรือว่าทางรัฐบาลให้ไว้เนี่ยก็คือทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่ทุกเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่นะเจ้า วันนี้ก็ขออนุญาตเปิดงานวันเยาวชนของกลุ่ม นุ่งสิ้นปากันแอวนะเจ้า โดยใจธีมว่าละอ่อนเมืองรถม้านะเจ้า ที่เราจะนำพาให้ลูกๆหลานๆของเราเป็นทั้งคนดี คนเก่ง แล้วก็คนมีคุณภาพนะเจ้า เจ้าขอบพระคุณเจ้า
ลำดับต่อไปขอเชิญสมาชิกตัวน้อยหรือน้องไพลิน ได้กล่าวถึงกลุ่มนุ่งซิ่นเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
Greetings to คุณสิริวัฒน์บุปผาเจริญ the Vice Governor of Lampang Province, คุณทัศนีดอนเนตร Director of Culture Lampang, Dr. Rachapan Karapan, Center of Tourism, Research and Development, ป้าเบ้า รัตนพรแก้วคำ the leader of the group กลุ่มนุ่งซิ่นปากันแอว วิถีอัตลักษณ์ล้านนา and everyone who attended the event today. My name is เด็กหญิงวรินทร์รำไพรัศมีเทวิน I am 10 years old. I study in Prathom 5/8 at Assumption College Lampang School. Today, I'll tell you the purpose of this event by the กลุ่มนุ่งซิ่นปากันแอว วิถีอัตลักษณ์ล้านนา Unique Way of Lanna Lifestyle.
1. Groups of people wearing Thai dress and local clothes in Lampang province has been widely known all around Lampang. 2. Continue the culture of Lanna dress to make future generations see the value of Lanna style dress. 3. Create an activity of wearing Thai cloth and Lanna textile to connect with other groups wearing Lanna fabric all over Lampang. Moreover, our group also has ideas forward on dressing in Thai cloth. นุ่งผ้าไทยให้สนุก for Youth Day and เมืองลำปาง horse carriages so that children can develop themselves as follows. 1. Be able to volunteer to take local guests and recommend tourist attractions in Lampang. 2. Help conserve Thai fabrics to continue, preserve, and develop Thai fabrics sustainably. And on September 20th of every year, it is the International Year of Youth, and the motto is Participation, Development, and Peace, which translates into Thai as ร่วมแรงแข่งขัน ช่วยกันพัฒนา ใฝ่หาสันติ I really hope that today's activities will make everyone who participates enjoy of wearing Thai dress. Don't forget to ride on the horse-drawn carriage to see Lampang, and thank you everyone once again for coming to see this event. Thank you.
เราจะได้ชมการแสดงศิลปะพื้นบ้าน จากเยาวชน น้องอาร์มและเพื่อนๆค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ลำดับนี้จะมีการแจกใบประกาศแก่เยาวชน และแจกทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนค่ะ คนแรกค่ะ เด็กหญิงวรินทร์รำไพ รัศมีเทวิน หรือน้องไพลิน จากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคนต่อไป
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไม่เยอะค่ะ ต่อไปนะคะเด็กชาย ณัฐกฤตอินเดี๋ยวเพิ่งพูดค่ะ
คนต่อไปนะคะคือเด็กชายณัฐกฤษอินปันบุตรหรือว่าน้องตุลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ต่อไปนะคะคือเด็กหญิง
กชกร
กชกรหิตะชัยภูมิหรือพี่ลิลลี่ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เด็กหญิงธารารัตน์ อิทธิพัฒน์ดิษกุล หรือน้องลูกว่า จากโรงเรียนประชาวิทย์ค่ะ
เราดูลายมือคนต่อไปนะคะต่อไปที่ติ๊กมาก็คือเด็กหญิง
เด็กหญิงกชพร ใจรวมกุล หรือน้องใบหม่อน จากโรงเรียนกัญญาณีค่ะ
ทำไมหนูหลัง
ต่อไปนะคะคือเด็กหญิงพุทธรักษาทองสุขา หรือน้องหยก จากโรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ต่อไปหนูถือไว้เลยหนูไม่ต้องหันไปมองเขา ต่อไปเป็นใครคะ ทิติกาค่ะ เสาใจเสาใจ
ไม่ไม่
ถัดมานะคะ เด็กหญิงสุชัชยา เสาใจ ม.2 โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยค่ะ
หนูอ่านนี้ใช่ไหม
ค่ะ ต่อไปปานวาด
ไม่ติด
ติดค่ะติดค่ะ คนนี้ค่ะหมายเลข
ถัดมานะคะ นางสาวปานวาดธินกร ณ อยุธยา โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยค่ะ
ต่อไปค่ะหมายเลขอะไรอ่ะพุทธิกรค่ะ ก็ไม่มาเหรอชิบหายแล้ว
ต่อไปนะคะ นายพุทธิกร ด้วงทิวงศ์น้องมังกร โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยขอเรียนเชิญค่ะ
เป็นน้องกลายเป็นพี่หมดเลยอายุ17ดูด้วย <laughs> ต่อไปค่ะกัญญาณีค่ะ
ถัดมานะคะ นางสาวทันสุดาทรัพย์ทอง โรงเรียนลำปางกัญญาณีค่ะ
ต่อไปคือใครคะไปบัวดูด้วยค่ะ
อันนี้
ไม่มาคนนี้ไม่มาพร
ต่อไปนะคะคือนางสาวณัฐพรใจวังเย็น
ต่อไปค่ะ
ถัดมานะคะ นางสาวเขมจีรา จันลาด
ไม่ต้องอ่านปี4เราใช้หัวมหาวิทยาลัย ต่อไปค่ะชลาลัยหวานแหลม
ต่อไปนะคะคือนางสาวชลาลัยหวานแหลม
มหาวิทยาลัย
พี่เฟริน มหาลัยราชภัฏลำปางค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ไม่ใช่ว่าราชภัฏต่อไปค่ะ
ต่อไป นางสาวปณิดา ธาริยวงศ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ
เดี๋ยวต่อไปไปบัวจะหลับแล้ว ต่อไปแล้วค่ะ
ต่อไป นายอนุภาพศรีคำดี มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปค่ะ นายชัยวัฒน์ ณ ลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ ต่อไปค่ะ นางสาวอโนมา สารโภคา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ต่อไปคือใครคะ ต่อไปหมายเลข25ค่ะโอเคยิบที่ติ๊กมาด้วยปิยพัฒน์
ต่อไปค่ะ นางสาวปิยพัฒน์ จินะชัย ผู้ประกอบการรถม้าลำปางค่ะ ต่อไป นางสาวพนิสุภาสำอาง สหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลำปางค่ะ
เดี๋ยวไปบัวต้องออกไปรับดีกว่าเดี๋ยว ไปอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวไปยืนขึ้น
ต่อไปนางสาวดารารัตน์ศรีบุญนาค สหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลำปางค่ะ ต่อไปนางสาวชนะการจุราเพชร มหาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะ
สวยไหม ต่อไปค่ะ
ต่อไปนางสาวธนิชยายิ้มอ่อน มหาวิทยาลัยนาฏศิลป์ลำปางค่ะ ถัดไปนางจิตรบุญเครือบุญมา จากโรงเรียนมัธยมวิทยาค่ะ
พัฒนา
ต่อไปนางสาวพัฒนาวงศ์ลังกา จากโรงเรียนมัธยมวิทยาค่ะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปเด็กหญิงปวีกรลำบน St. Helier Braille International School เด็กชายปริวัติลำปน St. Helier Braille International School ถัดมานางสาวธนิสราคำมีอ้าย จากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยค่ะ ถัดมาเด็กหญิงการพิชชามุกแก้ว จากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ค่ะ เด็กหญิงจิรภัทรา กาวิจิตร
ไม่ต้องอ่านค่ะต่อไปค่ะเด็กหญิงพัทธิรากระจ่างโฉมบ้าง ถ้าขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะคะ
ขอเพิ่มเติมนะคะ ขอเชิญพี่ๆสตาฟจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ นางสาว ลักษณาพรมงคล นางสาวปริชัดต้นสิริ นางสาวพัชรินทร์วงศา นายวชิระชัยเชียงของ นาย อิสถา ทาทาน และนายพัฒพล สุวรรณวลัยค่ะ
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยค่ะ พี่บัวเขาถามชื่อใบบัวไปไหน ใบบัว
มันไม่มีเกียรติบัตรของใบบัว
มีแต่ว่า เราข้ามไปไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเพิ่มเติมเดี๋ยวมอบทีหลังนะคะ ข้ามชื่อใบบัวอ่านลืมชื่อใบบัวไป
ก็หนูบอกแล้วไงครูปงว่ามันจะถึงตาหนูแล้วอ่ะ
เดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวทีหลัง ต่อไปค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบนะคะของ
ค่ะและคนสุดท้ายนะคะ เด็กหญิงภัทราวดีมโนคำจากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางค่ะ
เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อแล้ว